อ่าอันนี้นะคะสำหรับอ่า อันนี้คือแป้งของทาร์ตนะคะที่เราพักไว้ในตู้เย็นประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะก่อนที่เราจะนวดแป้งนะคะเราก็จะไปวอร์มเตาอบก่อนนะคะ อ่าเราจะวอร์มเตาอบอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ อ่าเราจะวอร์มอันนี้คือไฟบนนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบนี่ไฟล่างเราก็จะ ให้มันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะเราก็จะวอร์มเตาประมาณยี่สิบนาทีค่ะ นี่ค่ะโอเคค่ะเมื่อเราวอร์มเตาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมานวด แป้งทาร์ตนะคะ นี่ค่ะแป้งทาร์ตที่เราเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่าพอหลังจากที่เราออกจากตู้เย็นแล้วนะคะเราก็จะนวดด้วยมืออีกประมาณหนึ่งนาทีนะคะ อ่าวิธีการนวดก็คือ แบบนี้นะคะ เพื่อที่ให้เขาคลายความเย็นค่ะ ประมาณหนึ่งนาทีนะคะเราไม่ต้องนวดนานนะคะ แค่ให้เขาคลายความเย็นแค่นั้นเองค่ะค่ะเมื่อนวดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเราจะแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะแบ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็น เราจะใส่ข้างล่างนะคะอีกครึ่งหนึ่งเป็นฝาปิดนะคะ เราก็จะ วัดนะคะ เราก็จะชั่งนะคะ ประมาณ สองร้อยกรัมนะคะ ส่วนนี้เราก็พักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เราก็ เราก็จะรีดให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ เราก็จะใช้ไม้ขึงแป้งนี้นะคะรีดเอาวางตรงกลางนี้ค่ะ และค่อยๆอ่าค่อยๆรีด รีดให้เป็นแผ่นกลมๆ รีดให้กลมๆนะคะแล้วก็รีดขยายไปค่ะให้ได้บางที่สุดนะคะ เราจะรีดตามวงตัวนี้เลยนะคะวงตัวนี้เลยค่ะ ขยายไปทุกๆด้านเลยนะคะ ขยายไปให้ได้บางที่สุดนะคะ เราก็จะได้ เนื้อ แป้งทาร์ตที่บางนะ แต่อย่าให้ขาดนะคะ ขยายไปอย่าให้ขาดนะคะ มันสามารถที่จะขยายให้ได้บางที่สุดได้นะคะ จนเห็นรอยข้างในนะคะ เห็นไหมคะ จะเห็นรอยข้างในนะคะ เราค่อยๆรีดนะคะ ค่อยๆรีดให้บางๆนะคะ นี่ค่ะ อ่า เราก็เอาแผ่นนี้มา วัดดูนะคะ ให้มันได้ขนาดที่กว้างกว่าพิมพ์ของเรานะคะ อ่าบางจนเห็น เงาข้างล่างนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะ ค่อยๆลอกออกมานะคะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ อ่าเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ที่พิมพ์ของเราค่ะ แล้วก็ยกมาไล่ฟองอากาศนะคะ ไล่ฟองอากาศ ตรงนี้นะคะ ถ้ามันเป็นฟองอากาศเราก็ยกแล้วก็ไล่ฟองอากาศให้ติดกับพิมพ์เลยนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมาค่ะ ไล่จนติด พิมพ์ขอบพิมพ์ข้างๆพิมพ์ได้เลยนะคะ ให้ติดเลยนะคะติดพิมพ์เลย จะไม่ให้มันมีฟองอากาศนะคะ ไล่ฟองอากาศค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นแผ่นบางๆนี่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะใส่มะพร้าวเลยนะคะ